สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มานี่ มากินนี่ฮะ สั้นๆสั้นๆ ซื้อปลาแซลมอนมา แล้วก็วาซาบินี่เด้อนี่เด้อ วันนี้จะกินแบบง่ายๆสั้นๆนะฮะ เนี่ย ราดลงไปแล้วเนี่ย ราดลงไปแล้วก็ ปลาแซลมอน นี่ นี่ มาเด้อมาเด้อ แล้วซื้อมาเป็นแพ็ค พี่ ไหลมาทางนี้แล้ว ช่ำช่ำ ลาดไปหมดแล้ว ขึ้นฮูดัง ตาแตกตาแตก โอ้ ตะเกียบร่วง อ้าว เอ้ยไม่ใช่ด้านมัน ไม่ใช่ด้านไม่ใช่ด้าน เสียเวลากินนี่เลยเนาะ พี่น้อง จวดนี่เบิดเลยคำนี่คำสุดท้าย จวดไปเบิดเลยจะคำแล้วนี่ จำบ่ได้แล้วนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ นี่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  คำสุดท้ายแล้วเด้อคำสุดท้ายแล้วเด้อ นี่เบิ้งเทราดลงไปเบิดเด้อนี่ คำนี่คำนี่คำตรงๆนี่ สี่ชิ้นสี่ชิ้น สี่ชิ้นนะนี่ สี่ชิ้น กินไหนวะเนี่ย หมดแล้วฮะ คลิปนี้หมดแล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกๆคนเด้อ ครับ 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 พ้อกันใหม่คลิปหน้า